สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะพี่น้องคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกสี่นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ยี่สิบสี่นะคะพี่น้องคะมาดูวันที่ยี่สิบสามก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ยี่สิบสามนะคะวันนี้เข้าน้อยนะคะพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ เด่นรอบเช้าจะให้แปดและเจ็ดนะคะพี่น้องบนมาหนึ่ง สี่ หกล่างสอง ห้านะคะวันนี้ไม่มานะคะตัวเด่นไม่มานะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่นสองและหนึ่งนะคะบนมาแปด สาม เจ็ดค่ะพี่น้อง ล่างหนึ่ง หกนะคะคู่หนึ่ง หกใจไม่ได้เขียนให้นะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็เข้าเด่นหนึ่งนะคะ มาค่ะมาต่อยี่สิบวันที่ยี่สิบสี่เลยค่ะ ยี่สิบสี่ธันวานะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลยี่สิบสามธันวามานะคะจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ บนและล่างค่ะบนหนึ่ง สี่ หกล่างสอง ห้านะคะ หนึ่งบวกสี่บวกหกบวกสองบวกห้าค่ะพี่น้องได้สิบแปดนะคะลบหนึ่งเหลือสิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือสิบหกค่ะจับตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าของหวยหุ้นนิเคอินะคะอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะ หก เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ด หกนะคะ เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สามค่ะ หกนะคะหก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก แปดแล้วก็หก ศูนย์ค่ะ มาดูรอบบ่ายต่อค่ะ รอบบ่ายนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้องคำนวณให้ดูเลยนะคะ จะเข้าหรือจะหลุดก็มันก็อยู่ที่สูตรเนาะพี่น้องเนาะ บนและล่างนะคะบนแปด สาม เจ็ดล่างหนึ่ง หกนะคะ ไม่จกตานะคะคำนวณให้ดูเลยชัดๆนะคะพี่น้องขา แปดบวกสามบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหกนะคะได้ยี่สิบห้านะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่ลบหนึ่งเหลือยี่สิบสามค่ะ จับตัวเด่นสองตัวหลังค่ะ หวยหุ้นนิเคอิ รอบบ่ายนะคะเด่นอยู่ที่ สี่และสามค่ะพี่น้องคะ สี่และสามนะคะ ถ้าว่ามันเยอะนะคะให้วิ่งลูดได้เลยนะคะคู่อาจจะเยอะเนาะค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้นะคะไม่ชอบที่ใจจับให้ก็จับใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้องคะไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ จับคู่ค่ะสี่ค่ะสี่สามค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก สามค่ะสามเจ็ด สามเก้า สามสี่ สามสองค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้นะคะหรือว่าเยอะก็วิ่งลูดตัวเด่นได้นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะ ค่ะคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ